เท้ากวางตัวเมียอยู่ที่บาทในปริมาณน้อยมาก ไม่ตกร่องเลย ซิลิโคนลื่นๆ เลอะๆ ไม่สะดวกอะไม่รู้จะอยู่ร่วมกับน้องได้ยังไง ไม่เข้าใจว่าแบรนด์ไม่รู้หรอ ไม่ไม่แก้หรอ ไม่เป็นไรนะ มันแค่ดูแบบทำให้เราดูแย่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน Make It Luxy ค่ะ ในวันนี้นะคะ ปั่นไม่มี how to ลุคนี้ให้ได้ดูนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีการเปรียบเทียบคอนซีลเลอร์ตัวดังตัวในตำนานทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ ได้รู้จักข้อดีข้อเด่นข้อด้อยของเขานะคะ แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น Anastasia Beverly Hills Magic Touch Concealer ตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่าหลอดเขาใหญ่มากนะคะ เขามาในปริมาณถึง สิบสองมิลลิลิตร นะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้เป็นเซรั่มคอนซีลเลอร์นะคะ และมีให้เลือกถึง สิบหก สีด้วยกัน ใครที่ยังไม่เคยใช้ของเขาเนี่ยเราก็แนะนำให้ไปเคาน์เตอร์เนอะด้วยความที่สีของเขาเยอะเนี่ยเลือกที่เคาน์เตอร์โอเคกว่า มาดูในเรื่องของการ coverage กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็น medium to full coverage นะคะ เดี๋ยวปันจะลองเกลี่ยตรงนี้ให้ดู เนื้อของเขานะคะก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะคะ มีความยืดหยุ่นที่ดีนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นไม่ตกร่องระหว่างวันแง่ของการติดทนนานเนี่ยใช้ได้ทีเดียวเลย เราจะเห็นว่านะคะการปกปิดของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น medium to full coverage เนี่ย แต่ของเขาเนี่ยสามารถ buildable ได้นะสำหรับใครที่ต้องการการปกปิดเยอะนะ แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยเขายังมีส่วนผสมนะคะ ในเรื่องตัวที่จะช่วยให้มีการสะท้อนแสงหรือว่ากระเจิงแสงนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยอำพรางข้อบกพร่องต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเบลอๆฟุ้งๆ เป็น soft focus นะคะ ในเรื่องของ packaging นะคะ เขาก็ทำได้หรูหรานะคะ ตัว applicator ของเขาเนี่ยจะมีลักษณะหยดน้ำนะคะ ปลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแหลมแบบนี้นะ เพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ในการที่จะแต้มจุดเล็กๆนะ เพราะว่า applicator ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เนี่ยเรามาเทียบกับบริเวณหัวตาเราก็จะเห็นว่านั่นใหญ่อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแต้มเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึง นอกจากในแง่ของการปกปิดแล้วนะคะ เขายังมี benefit อื่นๆนะคะ ที่ทางแบรนด์เล่ามา นั่นก็คือจะมีสารสำคัญนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะเป็นตัวกลีเซอริเซตหรือว่าสารสกัดจากรากชะเอมเทศนะคะ มาช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะคะ เป็นเรื่องของแบบ soothing อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าไปดูสูตรที่กล่อง ingredient ของเขานะคะ เราก็จะเห็นว่าเขามี antioxidant หลายๆตัวเลยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในตัวคอนซีลเลอร์เองนะคะ เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของผลการที่แบบว่าปกป้องมลภาวะอะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆเขาใส่เข้าไปเพื่อให้ตัว product เนี่ยนะคะไม่ถูก oxidize ในระหว่างวัน เพราะว่ามันจะทำให้สีเกิดความ drop มาได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยสีไม่ drop นะคะ อยู่ได้แบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ เราก็จะเห็นความแตกต่างนะระหว่างข้างที่ทาไปแล้ว แล้วก็ข้างที่ยังไม่ได้ทาค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็น Bobbi Brown Skin Full Cover Concealer ตัวนี้นะคะมาในขนาด แปดมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด สิบ เฉดสีด้วยกันนะคะ ให้การปกปิดในระดับ full coverage ติดทนนาน สิบหก ชั่วโมง อันนี้แบรนด์เคลมนะคะ แต่ว่าเขาก็ติดทนนานจริง ในเรื่องของกันน้ำกันเหงื่อคือที่สุด ตัวเนื้อของเขาก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ทำให้ crack หรือว่า crease ระหว่างวันเลย เราจะเห็นการปกปิดที่ค่อนข้างกริบมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อของเขาเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นเลยนะคะ ทางแบรนด์เองเนี่ยบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีสารให้ความชุ่มชื้นนั่นก็คือ Hyaluronic Acid นะคะ พอเราไปดูในสูตรของเขาเองเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวเขาเองเนี่ยมี moisturizer หลายตัวเลยให้ความชุ่มชื้นแบบแน่นๆเลย ความเก๋อย่างนึงของเขาที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ applicator เขาจะเป็นทรงแบบเท้ากวางตัวเมีย เคยเห็นไหมเท้ากวางตัวเมียเนี่ยคือจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือด้านหนึ่งอ่ะก็จะเป็นเหมือนช้อนเนอะก็คือจะเป็นหลุมลงไปแบบนี้นะคะ คือเขาก็เหมือนว่าฝั่งเนี้ยก็เอาไว้ตักเนื้อ product ให้ในปริมาณมากๆ ส่วนด้านป้านๆเนี่ยก็เอาไว้ปาดบริเวณกว้างๆแล้วสำหรับใครที่ต้องการทาแบบในบริเวณใหญ่ๆ ทารองพื้นและทาแทนตัวนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเล็กๆแหลมๆ ก็คือเอาไว้แต้มตามจุดที่มันเล็กๆแบบนี้นะคะ เรามาลองเกลี่ยดูหน่อยความแตกต่างนะคะ ระหว่างสองข้างเราก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะทำให้หน้าดูสว่างนะคะ แล้วก็การปกปิดเนี่ยค่อนข้างกริบเลยมาค่ะตัวนี้เป็น Hourglass Vanish Airbrush Concealer ตัวที่ซื้อมาจะเป็น Travel Size นะคะ Travel Size เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ในปริมาณน้อยมาก หนึ่งจุดสาม มิลลิลิตร ก็มีราคาค่อนข้างสูงกว่าตัวอื่นเนอะที่เราลอง Travel Size เนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์นะคือตัว Concealer อะเวลาเราไปลองที่เคาน์เตอร์เองอะเราอาจจะรู้สึกว่ามันพอดีแล้ว ด้วยแสงด้วยอะไรก็อาจจะทำให้เวลาเราแต้ม Concealer เราก็จะแต้มแบบบริเวณนี้เนอะแต้มบริเวณนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยพอเอากลับมาใช้จริงอะมันก็อาจจะไม่พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย Travel Size อะก็จะเป็นทางออกที่ว่าแบบเออเราลองซื้อมาก่อนถ้ามันไม่พอดีมันก็จะไม่เสียดายมากหรือคนที่แบบซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอยากลองก่อนว่าเฉดสีมันจะตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง Travel Size ก่อนได้นะคะ ตัว Hourglass มีให้เลือกสีเยอะเหมือนกันถึง สิบเจ็ด เฉดสีเลย แล้วก็ระดับการปกปิดของเขาก็จะเป็น full coverage ด้วยความ full coverage นะ เนื้อเราก็จะเห็นว่าเนื้อค่อนข้างปกปิดดีนี่คือปาดเดียวเลยนะ แต่พอเกลี่ยไปแล้วอะเราจะไม่รู้สึกว่ามันหนาเลย เพราะว่าเนี่ยชื่อเขา airbrush ไม่รู้สึกหนานะคะ แล้วก็ทาไปทั้งวันก็ไม่ตกร่องเลย เนื้อค่อนข้างยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็คือให้ความคงทนยาวนานนะคะ ตัวแบรนด์เองเคลม สิบหก ชั่วโมงเหมือนกันเลยกับตัว Bobbi Brown นะคะ อย่างที่บอกเนื้อเขาบางเบาแล้วก็ให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ด้วยความ Hourglass น่ะเขาเด่นอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนวลนวลฟุ้งฟุ้งนะคะ เป็นช่วยในเรื่องของการกระจายแสงก็ จะทำให้เราดูแบบดูเหมือนติดฟิลเตอร์ ในแง่ของสารสำคัญนะคะ เขาใส่สารสำคัญมาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ด้วยความเป็นแบบ Luxury เขามีทั้ง Antioxidant นะคะ Soothing นะคะ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากใบชา คาโมไมล์นะคะ สารสกัดโรสแมรี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นเลยนะ เป็นสารสกัดจาก Polygonum Cuspidatum ตัวนี้ก็จะเป็นสารที่มีสารสำคัญก็คือ resveratrol นะก็จะเป็นตัว antioxidant ที่ดีมากๆนะก็จะมีอยู่ในอาหารเสริมมากมายนะเราไม่เคยเห็นเลยในเครื่องสำอางมาก่อนเลยนะงงสารสำคัญใส่มาขนาดนั้นนะด้วยความเป็น Hourglass เนาะอันนี้เป็น finish look นะคะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันดีมาก ใต้ตามันดูตื้นดูเต็ม โดยที่แบบไม่หนาแต่ full coverage นะ อันนี้เป็น travel size นะ แต่ว่า applicator จริงๆ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ตัวของจริงเนี่ยจะมีความเป็นแบบคล้ายๆ ใบไม้มากกว่านี้นิดนึงนะแล้วเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดี อันนี้คือข้อดีนะ คนที่แบบใช้คอนซีลเลอร์แน่นอนหนึ่งในนั้นมันต้องเป็นคนเป็นสิวนะ คนที่กังวลในเรื่องของเป็นสิวตัวเนี้ยเขาเคลมว่าเป็น non comedogenic ด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจ คอนซีลเลอร์ตัวดังในตำนาน Nars Radiant Creamy Concealer ตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทในขนาด หกมิลลิลิตร ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ช่างแต่งหน้าต่างเล่าขานต่างบอกต่อนะคะก็เป็นไอเทมที่ must have ของช่างแต่งหน้ามืออาชีพเลยก็ว่าได้นะคะเฉดสีเขามีให้เลือกเยอะมากนะ ยี่สิบหก สีเนอะในหน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะให้เป็น medium coverage นะคะ ตัวเนื้อของเขาค่อนข้างเกลี่ยง่ายเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าในแง่ของความลื่นอะถ้าเทียบกับตัวรุ่นลูกรุ่นหลานเขาเนี่ยเกลี่ยยากกว่าเล็กน้อยนะ ตัวนี้อย่างที่บอกเขาเป็น medium coverage นะเขาก็อาจจะไม่ได้มีเนื้อในเรื่องของการปกปิดมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความทนน้อยกว่าเพื่อนที่เราพูดถึงในวันนี้กันสักเล็กน้อย แต่ finish look ของเขาเนี่ยก็จะให้ความเป็นธรรมชาติ ถ้าใครไม่ได้แบบเน้นปกปิดมาก เน้นความแบบ natural ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะตามชื่อของเขาเลย เพราะว่าตัวนี้เขาชื่อ Radiance จะดูแบบเปล่งปลั่งดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีส่วนผสมในเรื่องของการที่จะช่วยกระเจิงแสงเช่นเดียวกัน แต่เขาก็มีสารบำรุงเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะช่วยให้ตัวคอนซีลเลอร์ของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็จะใส่พวก oil นะคะที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น Magnolia Oil นะคะ Grapeseed Oil เนาะสารสกัดเมล็ดองุ่นเนาะแล้วก็เป็นพวกวิตามิน E นะคะที่ก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเหมือนกัน แล้วก็ยังช่วยเป็น antioxidant อีกด้วยนะคะเนื้อของเขาก็จะมีความเบา แล้วก็จะเห็นว่าใต้ตาเรายังมีความแบบเป็นรูปเป็นทรงของมันนะปกติมันจะมีตาแบบที่แบบเป็นตุยๆตรงใต้ตานิดนึงนะอันนี้เราจะยังมองเห็นอยู่เพราะมันจะไม่กริบขนาดนั้นถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะคะ packaging เขาคือก็คือความหนาซิลิโคนลื่นๆเลอะๆยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบใช้มือในการ tap คอนซีลเลอร์แน่นอนเลอะเทอะมากนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันแค่ดูแบบทำให้เราดูแย่ ตัว applicator ก็ปกติทั่วไปนะก็จะเป็นแบบอันเล็กๆ แล้วก็บนตรงนี้ก็จะเป็นตัดเอียงๆเฉียงๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ให้ปริมาณที่เหมาะสมในการใช้งาน ตัวต่อมาค่ะเป็น Tarte Shape Tape Concealer นะคะไซส์จริงเนี่ยจะเป็น สิบมิลลิลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ไซส์นี้นะคะไซส์จิ๋ว Travel Size เนี่ย หนึ่งมิลลิลิตร น้อยมากในราคา ห้าร้อย บาท จริงๆแล้วอันนี้เราไม่ได้ซื้อมาลองสีแล้วนะคะ ความจริงไซส์ใหญ่อะเคยใช้และหมดไปแล้ว จะมารีวิวในวันที่มันหมดไปแล้ว แต่จะไม่ซื้อตัวนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าของเขาดังจริงๆ คอนซีลเลอร์ของ Tarte เนี่ยถือว่าเป็นตัวยืนจุดขายของ Tarte เลยก็ว่าได้ แต่ถามว่าทำไมไม่ซื้อต่อ เออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> ตัวนี้นะคะเขาให้ full coverage ใครต้องการความกริบ perfect นะคะ เม็ดสีของเขาเนี่ยตอบโจทย์มากเพราะเม็ดสีเขาตึบมากๆ และเกลี่ยง่าย แต่ว่าอย่าทิ้งไว้นานนะ เขาค่อนข้างเซ็ตตัวเร็วพอสมควรนะ แล้วก็เขาจะให้เป็น matte finish นะคะ แล้วก็มีความทนทาน กันน้ำกันเหงื่อ และก็ไม่ตกร่องถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ที่ต้องบอกว่าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว applicator ของเขา ตัว applicator ของเขาเนี่ยมีชื่อเรียกด้วยนะ ชื่อว่า Jumbo Speed Smoother ก็คือสำหรับคนที่แบบใช้ในปริมาณเยอะๆอ่ะก็อาจจะชอบ คืออันนี้เป็น travel size เนอะเราก็อาจจะไม่เห็นว่ารูปทรงอ่ะแบบเดียวกันเลย แต่ว่าของจริงก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ขนาดใหญ่มากๆนะคะ ของจริงก็คือจะใหญ่เลย ใหญ่ประมาณ Anastasia แต่ว่าเป็นรูปทรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราดึงออกมาตัว product มันมาด้วยเยอะมากๆนะ ขนาดมันแบบประมาณเกือบนิ้วก้อยเราเลยอะเออเพราะฉะนั้นพอ product มันออกมาเยอะอะเวลาเราจะแต้มเราจะใช้อะเราก็อาจจะต้องคอยระวังนิดนึงไม่ให้แต้มเยอะเกินไปนะเพราะถ้าเยอะเกินไปมันก็สร้างปัญหาให้กับเราได้นะคะ ตัวนี้นอกจากการปกปิดที่ดีแล้ว เขาก็มีสารบำรุงไม่แพ้เพื่อนๆ เขาจะมีในเรื่องของตัว Shea Butter นะคะ แล้วก็ Mango Butter ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นปรับ Skin Condition นะคะ แล้วก็จะมีตัว Glycerizated รากชะเอมเทศเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการ soothing นะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระรวมถึงช่วยลดความหมองคล้ำได้อ่าก็คือเหมือนทารองพื้นทั่วหน้าเลยนะ เขาจะมีความกริบมากอ๋อสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้น้ำหอม คือตัวอื่นอะไม่มีน้ำหอมเลย มีตัวเนี้ยใส่น้ำหอมเข้ามากลิ่นน้ำหอมก็ค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับใครที่แบบ concern เรื่องนี้ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยง แต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็ได้ dermatologically test เหมือนกันนะคะ เหมือนกับทุกๆตัวเหมือนกันนะ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดที่เมื่อกี้เราติดค้างไว้ก็คือทำไมไม่ซื้อต่อ นั่นก็คือ packaging ของเขา เมื่อกี้เราพูดถึง Nars ตัว Nars เนี่ยมันเลอะเทอะคือนิ้วเราอะไปเลอะตัวแพ็กเกจเขา แต่อีนี่เขาไม่ได้เลอะแค่ตัวมันเองไง ไม่ได้เลอะแค่ฝาของมันเอง แต่มันซึมออกมารอบๆตรงเนี้ยทำให้มันเลอะไปหมดเลย มันคือมันทะลักไหลแบบเลอะเพื่อนเลอะฝูงที่อยู่ในกระเป๋าเดียวกันตลอดเวลา ซื้อมาพันหนึ่งเช็ดทิ้งไปแล้วหกร้อยคือเช็ดอีที่ซึมออกมาก็แล้วคือเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะข้างในมันแบบว่าอุดตันหรือมันอะไรเราก็เช็ดข้างในอีกเหมือนเดิมก็คือเลอะเหมือนเดิมจนแบบใกล้หมดอะใกล้หมดก็คือไม่มีให้ทะลักแล้วอะมันถึงหยุดเออก็เลยไม่แน่ใจว่าคนที่เขาแบบใช้ต่อเขาทำยังไงคือเขาตั้งไว้เฉยๆหรือเปล่าเออแต่เราเป็นคนที่แบบพกของไปนู่นไปนี่อะเนาะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันไม่สะดวกอะไม่รู้จะอยู่ร่วมกับน้องได้ยังไงใครรู้อยู่รู้วิธีร่วมกับน้องได้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆก็รักเขานะก็รักทำงานของนางได้ดีอะในเรื่องของการเป็นคอนซีลเลอร์ไม่ตกร่องอยู่ทนปกปิดเนียนกริบแต่ packaging มีปัญหาไม่เข้าใจว่าแบรนด์ไม่รู้หรอไม่ไม่แก้หรอยังไงหรือคนอื่นเขาไม่เป็น ตัวสุดท้ายนะคะเป็นเนื้อครีมหนึ่งเดียวของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือ แม็ก Studio Finish เอส พี เอฟ สามสิบห้า Cream Concealer ตัวนี้มาในปริมาณเจ็ดกรัมนะคะในมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแน่นอนตัวนี้เป็นเนื้อครีมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ full coverage นะคะตึบมากนะคะเพราะว่าเขาอ่ะมีเม็ดสีที่ค่อนข้างเยอะโดยที่เราอ่ะไม่ต้องใช้ในปริมาณมากเลยเราก็จะค่อยๆแท็บไปเนะเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช้การลากนะคะเราจะค่อยๆแท็บปิดในบริเวณที่เราต้องการจะกลบเกลื่อนมันนะคะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปิดพวกสิวรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกไฝหรือว่ารอยสักเองอะตัวเนี้ยก็สามารถ buildable เพื่อจะปกปิดเขาได้ความติดทนแน่นอนติดทนนานมากๆนะคะเรียกว่าฟันแทงไม่เข้าตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนผิวมันมากกว่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าซิลิก้าเนี่ยในการที่จะช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะยังมีพวกสาร antioxidant และก็ emollient อื่นๆด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมเนาะเขาก็จะเป็นสารในกลุ่มของพวกแว็กซ์พวกน้ำมันอ่ะจะค่อนข้างมากนะคะส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่ม jojoba oil นะคะที่เขาใส่เข้ามาในขณะที่ตัวอื่นๆที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นพื้นเป็น base ของน้ำซะมากกว่านอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีสารวิตามิน อี นะคะแล้วก็วิตามิน ซี นะคะที่เป็นอนุพันธ์เนี่ยก็ช่วยในเรื่อง antioxidant เช่นเดียวกันนะคะเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยด้วยความที่แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นตลับเล็กๆน่ารักน่ารักเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นใช่ไหมมันก็พกง่ายแหละแต่เธอต้องพกแปรงอะโอกาสที่เราจะใช้นิ้วเกลี่ยตัวเนี้ยก็แอบยากนะถ้าให้แนะนำเราก็แนะนำแปรงดีๆสักอันหนึ่งนะคะ Finish Look ก็ได้ประมาณนี้นะคะเขาก็จะแป้งลงอะไรไปนะมันก็จะมีความ matte ให้ความกริบที่ค่อนข้างมาก แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือกันแดดนะคะ ชื่อเขาบอกแล้ว เอส พี เอฟ สามสิบห้า ด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็ให้คุณสมบัติในเรื่องของกันแดดตัวเดียวเลยถ้าเทียบกับตัวอื่นนะคะ สรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ ก็วันนี้เรามี Liquid Concealer หลายตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใต้ตาตัว Liquid ใช้ได้ทุกตัวเลย ไม่ตกร่อง อยู่ที่ว่าเราต้องการลุคแบบไหน ถ้าใครต้องการลุคดูเป็นธรรมชาติ สาย natural minimal mini ใจ เราก็แนะนำ Nars Radiance หรือว่าเป็น Hourglass ก็ได้ ตัว Hourglass ก็จะให้การปกปิดมากกว่า Nars แต่ว่าให้ลุคที่ดู natural แต่ถ้าใครเป็นสายกริบสาย perfectionist เราก็จะแนะนำเป็น Bobbi Brown หรือว่าเป็น Tarte ก็ได้ หรือ Anastasia ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าใครผิวแห้งมากๆ ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวคือทุกตัวมี moisturizer หมดเลยในฝั่งของที่เป็น liquid moisturizer ทุกตัวใส่มาเยอะมากๆ แต่สำหรับใครที่ผิวแห้งเราแนะนำตัว Bobbi Brown กับ Hourglass ที่จะให้ความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่น และถ้าใครมีผิวมันแล้วเราต้องการกลบรอยสิวที่มันเข้มๆ หรือเป็นสิวเยอะๆ ฉันก็แนะนำ MAC Studio Finish ประมาณนี้ หวังว่าทุกๆคนนะคะ ฟังจบแล้วก็จะสามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครมีความเห็นอย่างไรหรือมีทางออกกับ Tarte ที่พูดไป ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างด้วย และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้เราเอาตัวอื่นๆ Product อื่นๆ มาพูดถึงเปรียบเทียบแบบ head to head แบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและกด subscribe ช่อง GURUCHECK ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย